อันนี้อ้อยเลือกเป็นแป้ง รสกาแฟค่ะ ชื่อร้านเครปอะไรคะ
เครปแสนสุขค่ะ
อ่า
เอ่อความตรงนี้อร่อยนะคะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ร้านเครปแสนสุข อยู่ในปั๊มธิดา ปั๊มปตทธิดา ถ้ามาจากบางพระศรีราชาเนี่ย ก่อนถึงตลาดหนองมนจะมีปั๊มปตท ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
วันธรรมดาเปิดสิบโมงถึงสามทุ่ม
ค่ะ สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ แล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
เสาร์อาทิตย์เก้าโมงถึงสามทุ่ม
อ่า เสาร์อาทิตย์จะเปิดเร็วขึ้น จะมีทั้งเครปร้อนและเครปเย็นให้เลือก มีเมนูให้เลือกนะคะ หลายเมนูอยู่ นี่ค่ะ กลิ่นหอมกาแฟขึ้นมาเลย ค่ะ